เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน วันนี้หลวงปู่ขอนำทุกท่านมากราบไหว้พระที่วัดเขาพระศรีสรรเพชญาราม อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ด้านบนนู้นนะบนยอด ม่อนดอยม่อนเขา จะมีพระธาตุเก่าแก่โบราณ เป็นเจดีย์เก่าแก่อายุสมัยอยุธยาสมัยอู่ทองนะ อู่ทอง เป็นโบราณ เมืองเก่าอู่ทอง ตอนนี้มาดูธรรมชาติหินผาโบราณเก่าแก่นะ ที่อยู่มาแต่ดั้งแต่เดิมสมัย กี่ร้อยพันปีไม่รู้นะ ข้างบนนั้นก็จะ มีทางขึ้นไปเนาะแต่วันนี้ก็คงไม่ได้ขึ้นอีกเช่นเคย <laughs> เนื่องจาก ค่อนข้างจะสูงนะ สูงแล้ว ขึ้นไม่ไหวแล้วครับ สังขารโรยลาและไม่ไหวก็ได้มานั่ง กราบด้านล่างนี้แค่นั้นนะครับ เขาก็ขอเชิญทุกท่านกราบพระนะ กราบพระขอพร ในสิ่งที่ทุกท่านปรารถนา ครับด้านนี้จะมีบันได ขึ้นไปนะ บันไดนี้มีการ บูรณะ ทำสีสันใหม่ แต่เดิมก็เป็นบันไดธรรมชาตินะบันได หินปัจจุบันนี้ได้ปรับปรุงเป็น สีสันให้ดูสง่างามขึ้น ตอนนี้มีเป็นหน้าผาเป็นเพิงชะงอยถ้ำ หน้าผาหิน ชะงอยถ้ำเล็กๆก็ยังเป็น อะไรที่เป็นธรรมชาติอยู่นะ ไม่ได้มีการ ตกแต่งอะไรมาก เพราะว่าจะเน้นเรื่องธรรมชาติเป็นหลักครับ เขาก็ขอ อธิบายให้กับศรัทธาชนที่ติดตามชมคลิปของหลวงปู่เนาะ ในการที่หลวงปู่ออกมาจาริกนี้เป็นการปฏิบัติสืบต่อจาก ครูบาอาจารย์ หลวงพ่อหลวงปู่ที่ได้ สั่งสอนมาว่า ถ้าหากเรามีโอกาส เราก็ควรจะกลับไป ย้อนรอย เส้นทางสายธรรมของครูบาอาจารย์ เพื่อนำไปเผยแพร่ เส้นทางสายธรรม จะมีครูบาอาจารย์ที่หลวงปู่ ที่ครูบาอาจารย์ให้ วิชาความรู้มา หลายหลายท่านเนาะ หลายๆท่านหลายๆองค์ ก็จะเดินทางตั้งแต่ เชียงรายเชียงใหม่ ลำพูนลำปางลงมาจนถึงภาคกลาง ภาคตะวันตก ภาคตะวันออกภาคใต้ และภาคอีสานบางจังหวัดที่ยัง ต้องไปในโอกาสต่อๆไปเนาะเพราะครูบาอาจารย์บอกว่าถึงยังไงก็ต้องไป ในทางภาษาพระเรียกว่าไปสามีจิกรรม สามีจิกรรมกับครูบาอาจารย์นะ ได้นำไปเผยแพร่ ใน สถานที่นั้นๆให้กับสาธุชนทุกคนทุกท่านได้ รับทราบ เส้นทางสายบุญเส้นทางสายธรรมของครูบาอาจารย์ งานหลวงปู่ถึงต้องออกมา จาริกในโอกาสที่ ออกพรรษาแล้ว1 เดือน ก็มีงานกฐินหลังจากพ้นวันกฐินแล้วในช่วงนี้1 เดือนก็ต้องออกไปจาริกไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อไป เผยแพร่ ตามสายทางสายธรรมที่ครูบาอาจารย์ได้ แนะนำไว้นะครับ ครับซึ่งสมัยก่อนครูบาอาจารย์ได้เดินไป ยังทุกๆพื้นที่ทุกๆเกือบทุกๆจังหวัดเนาะสมัยก่อนก็ไม่ได้มียานพาหนะใดๆท่านก็เดินด้วยกำลังกายกำลังแข้งกำลังขาของตัวท่าน ซึ่งปัจจุบันนี้เรามี เทคโนโลยีที่สามารถนำพาไปได้เร็วขึ้นกว่าสมัยอดีตกาล เราก็ต้องเดินตามรอยของท่าน เพื่อไป รำลึกถึง พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ที่ครูบาอาจารย์ได้ ไปสร้างไว้ไป ทำนุบำรุงดูแลไว้ เราเป็นศิษย์รุ่นหลัง คนปัจจุบันแล้วก็ ต้องเดินตามรอยของท่านเพื่อสืบทอดร่วมอนุรักษ์ พุทธศาสนา และสิ่งสำคัญของพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไปให้สาธุชนทุกคนทุกท่านได้ รู้ได้ทราบได้เห็น ด้วยการสื่อสารทางเทคโนโลยีปัจจุบัน เพราะบางท่านยังไม่เคยได้ไปยังไม่เคยได้เห็นยังไม่เคยได้ รู้จักเลยแต่ถ้าดูในคลิปดูใน YouTube ในช่องของหลวงปู่นี้ก็จะได้รู้จักเพิ่มมากขึ้น ที่ครูบาอาจารย์ท่านได้สร้างไว้ในสถานที่ต่างๆเนาะ ครับดังนั้นหลวงปู่ขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่าน ที่ได้รับดูรับชมรับทราบ ในกิจของหลวงปู่ที่ต้องออกมา จาริกไปยังสถานที่ต่างๆด้วยระยะเวลาที่มีอยู่นี้ ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้นจงอำนวยพรให้ทุกคนทุกท่าน พบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอบุญกุศลทั้งหลายที่หลวงปู่ได้ปฏิบัติมาจนถึงยังสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมคลิป ขอหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาตลอดไปขอจงมีความยุมีอายุวันหน้าสุขภละปฏิภาณธนาสารสมบัติทั่วกันทุกคนทุกท่านเทินแล้วรอพบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ